เออ
บอกเบอร์โทรนำพ่อ
ค่ะ โอเคค่ะมาแล้วค่ะ
บอกเบอร์โทรบอกเลยครับใครติดต่อพอได้เบิดเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
อ๋อ มันมันต้องลายนี้ด้วยเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อชัยอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้พากันเดินเลาะไปทั่วแล้วครับอันนี้ขอนั่งพักในร่มก่อนเนาะพ่อเนาะสุดยอดเลย
อืม ครับสวัสดี ลมเย็นสบาย
พาจะบอกพาโควิดมาทิ้งทุ่งนากันนะวันนี้ <laughs> ก็ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับพ่อพ่อชัยอันนี้แนะนำตัวนิดหนึ่งก็ได้ครับพ่ออันนี้อยู่อำเภอตำบล
ไปตายเลย ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอหนองเรือครับ
อำเภอหนองเรือครับ
อำเภอหนองเรือ
อืม
บ้านกุฉิมตำบลเนินทัน
มันกุชิม
กุฉิมหมู่เจ็ด
ครับอยู่ในจังหวัด
ครับ จังหวัด
ขอนแก่นเรานี่แหละครับขอนแก่นเรานี่ครับผม
ตอนนี้อยู่ที่หน้าผม
อยู่นานะครับ
อยู่นา
หน้าเลยครับ
อืม
อยู่สวนอยู่นา
อยู่สวนอยู่นา
นา
ไร่นาสวนผสม
ติด
สวนผสมครับ
ไร่นาสวนผสม สวนผสมจริงๆเนาะพ่อเนาะ
ติด
สมคักสมแน่ผม
อืม
สมอีหลี
เมื่อกี้เมื่อกี้หนูยางไปมีอย่างไหนมีพริกมีหัวหอมบ่
ครับ
มีอย่างไหนพอมีพริก
ครับ
หัวหอม
มะเขือ
บักเขือ
พริกมะเขือ
บักพริกมีเจ้าพันธุ์ไหนนี่บักพริกมีบักพริกส้มบักพริกจินดา
พริกส้มพริกจินดามีมะเขือ
มีบักเขือมีอย่างอีกก็ที่นี่
ครับ
มะยงชิด
มีมัด
บักย่องคิด
มะฮอกกานี
มะฮอกกะนี่
บ่อปลาก็มีครับ
บ่
บ่อปลาก็มี
มัมเบอรี่
มันเบอรี่
มอมเบอรี่ก็มี
อืม
คง
บักฮง
บักฮุง
หน้า
บักหอยก็มี
บักหอยก็มี
<laughs>
เอาเป็นว่า
ส่วนผสมเราจะว่าไม่ต้องไปอาศัยตลาดก็ได้ครับ
เออ
แสดงว่ามือหนึ่ง
ก็พอใจอยู่
เฮาเฮาเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดหยังเฮาก็บ่อดตายเนาะพ่อเนาะนี่แหละเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ ปูปลานั่นน่ะ
หมูป่าหน้าน้ำเบิด
อืม
หอย
ครับ
ปลูกตั้งแต่ต้นน้อยๆฮอดต้นย่าง ครับ
ตรงย่างก็มี
ต้นย่างก็มี
อืม
โอ้พ่อพ่อเฮ็ดเฮ็ด
มายืนต้น
เฮ็ดเฮ็ดจักปีแล้วครับเฮ็ดเฮ็ดหน้าเฮ็ดไร่จักปีแล้ว
อ่า
โอ้เอาพื้นเกษตรเฮ็ดนี่เนาะครับเนาะมันอยู่นี่ก็เฮ็ดตลอดครับสามสิบสี่สิบปีแล้วครับ
สามสี่สี่สิบปี
ตั้งแต่ตั้งเป็นปาล์มอยู่หุ่นแล้วครับ
อืมปกติ
ปลูกพริกตอนนี้ก็ปลูกพริก
เนาะ ปกติที่พ่อพ่อใส่ใส่ปุ๋ยใส่หยังพ่อพ่อใส่อยู่แล้วว่าทุกๆปี
โอ้ใส่อยู่แล้วครับ
ก่อนที่พ่อพ่อพี่เป็นตาเนาะ
ครับ ครับใส่อยู่แล้ว
ใส่อยู่แล้วเพราะเพราะเมื่อนั้นที่
ครับ นี่มัน
ที่น้องพ่อนบ่น้องพ่อนมามาแนะนำให้ใส่พี่เป็นตา
ครับ
เป็นไงมักบ่
ค่อย บางได้รับพื้นมาบางต้นปีนี่ละ
ต้นปีนี้เนาะ
ครับครับเริ่มเพาะปลูกนี่ละ
พอมาลองใส่เปิดใจตัวแรกบักเขือเนาะได้ยินข่าวว่าบักเขือถือว่า
เริ่มปลูก ครับ ครับ ใส่ก็เปิดทุกชนิดเลยที่พ่อนั่นก็ได้
ค่ะ
ครับ
อืม
เป็นมัดก็บักคุ้งจังซี่ครับ
อืม
แต่ก่อนในพ่อก็ปลูกไว้ปลูกไม่ค่อยเป็นหน่วยดอกนี่สองสามต้นนี่นี่ครับ
บักฮุงบ่
ตำก็บ่ได้แข็ง
<laughs> ประทับประทับใจอันใดเป็นพิเศษบ่
ตำบ่ได้แข็งแข็งครับเออ โอ้ใส่ V-Planta แล้ว
ประทับใจอีหยังแม่บ่ที่นี่
ว่ายผมว่าแม่นบัน บักฮุงอันพันแขกดำก็ขายในตลาดหน้าอ่อนๆกรอบๆนะ
มันแซ่บบ่
อืม
ครับโอ้ยมันอ่อนครับ
มันแซ่บ
อืม
มันอ่อนมันต่ำแซ่บ
ปกติมันเป็นจั่งใด
มันดกน้ำบ่ค่ะ
โอ้ยมันก็แข็งแต่ละบักฮุงบานเนาะครับนี่ปลูกอยู่ว่าที่ต่ำได้แข็งคือ
อืม
มันบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บมันกินบ่ได้
เพราะเพราะใส่เราพอว่ามันเป็นมันอ่อน
มันบ่แซ่บ โอ้เนี่ยมัน กลายเป็นเป็นเนื้อนุ่มเนื้ออ่อนเนื้อ
กรอบ
แบบที่ตลาดเขาต้องการนะ
อืม
โอ้ ยก็เปิดใจหลายกันนี่เนาะ
นี่ครับอันนี้
ค่ะ
อันนี้แม่นแท้อันนี้
แล้วก็ว่าพริกพริก
หุ้งนี่
แล้วพ่อหอบอีหยังนั่นน่ะ
พริกที่ว่ามันเลี่ยงยากเนาะ
ครับโอ้ยก็หอบผลผลิตแล้วเนาะ
อันนี้
พริกเลี่ยงยาก
ไหนไหนไหน สีสวยครับสีสวย
อ่า
ย่านเอาไปฝากอยู่ขอนแก่นอยู่ดอกนี่
สีสวยครับนี่
โอ้
บักพริกน้ำ
พริก
ต้องบะเขือแล้วพร้อมนะคะ
บักบักเขือนี่เราสิว่าแหละเราว่าเราสิทิ้ง
เขียวบักเขีย
อันนี้มีพริก
มันหลายรอบ
ดีครับกินแล้วครับ
จินดาด้วยกับพริกสมเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม
อันนี้แม่ค้าเลี้ยนญาติกันนี่เนี่ยมันงามเข้าไป
เอ้ ยเออ
บักพริก
พริกส้มพริกพริกจินดามื้อนี้
พริกส้ม
อืม
เขาเอากินเอากินกับก๋วยเตี๋ยวนั่นพอเนาะ
แต่เขาไปกินนะเขาซื้อดีดี
นั่นบ่กินกับก๋วยเตี๋ยว
ตำบักหุ่งได้เมิดอืม
<laughs> ก่อนงาม ถ้าบอกพี่เจ้ามาสูนหน่วยงามแต่ว่า
เออ
เขาญาติกันซื้อรถ
เราพริกนี่เป็นเอี้ยงที่ปลูกยากเลี้ยงยาก
ของสีไล่ๆไปขายเขาไม่อยากซื้อได้ตลาด
<laughs>
ก็ให้สีงามไปก่อนนะพี่
เลี้ยงยาก
เออ อัน
น้องเออ
พ่อ
นี้พริก
ครับ
พ่อบอกเขาว่ามันเป็นออร์แกนิกบ่มันมันอันนี้มันเป็นออร์แกนิกเนาะ
ครับ โอเคนี้ครับ
ไม่ได้ใส่
ผมก็บอกว่าปลอดภัยไร้สารพิษแล้วแล้วของผมเนาะผมก็
ยาเนาะ เฮ้ ย บี
ปลอดภัยเนาะผมใส่วีแพนต้าเนาะ
วีแพนตา ค่ะ
ปลอดภัยน้ำเจ้าของเขานำเลยพ่อ
เออครับปลอดภัยน้ำ
เวลาเขาฉีดเนาะ
ฉีดง่าย
ค่ะ
รักษา
มะเขือเหรอ
เออบักเขือ
สี
คะพ่อ
บักเขือ
นี่ครับ
มะเขือเหรอคะ
สีได้ครับสี
มะเขือเป็นยังไงมะเขือ
มะเขือครับ
ตอนแรกที่ว่าพ่อพ่อบ่กินพ่อบ่กินบักเขือตะกี้พ่อ
เขือเนื้อดีครับ ครับ
อ๋อ
เหม็นเขียวใช่ไหมครับ
เน้นเขียวครับ
เออ
เนี่ยมัน
ตะกี้บ่มัก
อ่อนดีตัวนิ่ม
เพราะเดี๋ยวก็พ่อบ่กินบักเขือมา
อืม
มา
จักปี
ไม่ ก็พอกินมะเขือมาหลายปีแล้วครับนี่พอเหม็น
เออ
อืม
เหม็นมัน
อืม
เพราะมื้อนั้นไป
กินแล้วสิหักแล้วหักแรงเราต้องเปลี่ยนมันแพ้มะเขือ
อืม
เออ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉีดวีแพนต้า
ปีที่พันตา เกิดอัศจรรย์คือกันบานนี้
รสชาติบ่หืน
รสชาติบ่หืนบ่หืนบ่มีหืนอันนี้
ค่ะ
เฮ้ยแต่บักฮุงอ่อนๆบ่บักฮุงใจอันแข็งๆยังอ่อนเนาะ
เออ
มะเขือก็เปลี่ยนเปลี่ยนรสชาติไปได้คือกันครับ
อ๋อ ค่ะอืม
นี่ V-Planta
อันนี้มันเป็นเป็นเป็นสารเป็นสารอาหารพอ
ครับ มันเป็นสารแบบเราไปซอยอีหยังได้เห็น
เป็นสารอาหารเมื่อเข้าไป
ค่ะ
เห็นผลไม้
เป็นรสชาติของมันเองแม่นนี่ครับ
รสชาติดีขึ้นอันนี้นะครับ
ทุกอัน
อันนี้แม่นครับแม่นแม่น
เอ๊ะแล้วพริกพ่อจะเผ็ดไหมเนี่ย
เออ พริกนี่ครับ
ชิมเบิงชิมเบิง
มันจะเปลี่ยนไหมเนี่ย
จิ้มเบิ้งจิ้มเบิ้งจิ้มมาพริกเบิ้ง
พอดีครับนี่พอดีกิน
พอดี
เอ้ย
บ่เผ็ดแห้งนะ
เผ็ดพอดีเผ็ดพอดี
พอดีกินบ่บ่เผ็ดหลาย
โอ้
กินหน่อยเผ็ดหน่อย
ครับ
กินหลายเป็นหลาย
กะ เอาอยู่มือละสองหน่วยสามหน่วยอยู่กับสม
เบิ่งอย่างของเราพริกเอิ้น ก็เอิ้นพริกส้มพริกส้ม
อ่า
พริกส้มพริกส้ม
แต่ที่นี่ประหยัดอะพอใส่ซ้อนหนึ่งนี่ผสมน้ำ
อยู่กับส้ม
ยี่ยี่สิบลิตรเนาะพอฉีด
โอ้ยครับเดี๋ยวว่า
ประหยัดจังไดเนี่ย
มันประหยัดแห้งอันนี้
แบ่งปันกัน เออ
ครับ
เป็นจังไดอันไว้พอถือก็ได้อะ
นี่ เอ๊
ซองหนึ่งมันเป็นซองเนาะ
เปิดเข้าไป
ซองอยู่กับพี่พ่อเนาะ
มันสิ ซ่องอีกมันเป็นซ่องอีกนี่ซ่องน้อยนี่
มีซองหน่อย ซองหนึ่งผสมน้ำพอใส่สีด
ครับ ตอนหนึ่งผสมน้ำ ซ่อนน้อยๆนึงเด้
อือหือ
ไปข่าวว่าตอนแรกไปเอาซอนแกงมา
ครับ ครับ ที่แรกผมก็เอาผมผมไ่เห็นซ่อนมันผมก็เอาอันซ่อนซ่อนแกงไปครับเพราะว่าหนึ่งซ่อนว่า
<laughs> เอาซอนแกงมาใส่
อืม
เออ
บ่บานเนี่ย
หนึ่งซ่อนไม่ใช่บ่เห็นซ่อน
อันนั้นซ่อนโต๊ะ
มันเป็นซอน พ่อตอนแรกเลยอ่ะพ่อไปเอาช้อนไอ้
ซ่อนโต๊ะเล่นบ่
ช้อนช้อนแกงหมดแล้ว
เขาเรียกช้อนโต๊ะเนาะ
อยู่ในนี้แล้วพ่อเนาะ
นี่แล้ว
นี่มันอยู่ในนี่
จริงๆแล้วเป็นช้อนช้อนเบรกอะ
นี่ครับ พอใช้ช้อนหนึ่งผสมน้ำช้อนปาดเด้อ
หนึ่งช้อนครับหนึ่งช้อน
ใส่ซ่อนใส่ซ่อนเป็นยัง
ผสมน้ำยี่สิบลิตร
จะเบิ่ง
หน่อย
ไงซ่อน
ซ่อน
หลาย
โอ
มันเด้อพี่น้องเอ้ย
้
หน่อยหลายเพราะว่า
ฉีดย่ำใดมันสิหมดจักเทื่อมึงนั่น
นั่นได้ซื้อ
นั่นได้ซื้อ
พ่อจักบาทไปที่นี่ห้าร้อยนึงใส่ประหยัดขนาดสองหกร้อยแต่ว่าเฮา
โอ้ย ครับ
ลงลงทุนหาลอยได้เป็นหมื่นแต่
โปรโมชั่น ครับ
เนี่ย
บักพริกของพ่อพ่อฉีดแค่เทือละสอนถือว่าครับฉีดสามเทือ
ครับ เนี่ย
มีสอนหนึ่ง
ที่ไปเฮ็ดหยังได้หน่อยๆหนึ่งบ่
เดี๋ยวจะบอกราคานะครับอันนี้
โอ้ย
เฉลี่ยนะครับอยู่ที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบบาท
ครับ โอ้ยผมว่าไปฉีดอย่างเพราะเหาะเนี่ย เอาลงน้ำพี่น้องเอ้ยแตกกระจายดำออกดำออก
ได้เปหนึ่ง
ลองเบิงมาลองเบิง
โอ้ยสิทธิภาพ
อืม
มาเนี่ย
ครับ
ได้เปหนึ่งเลยว่าแต่
ยางเลยครับ
ปาดอีกต่างหากนะคะไม่ได้
ครับ
บ่พูนเด้
พูน
ช้อนปาดช้อนปาดนะครับ
อันนั้นเกือบได้เกือบสองช้อนนะ
อืม
ครับ
ครับอันนี้บักหลายเลยพ่อในซองนี่มันจะมีอยู่ประมาณห้าสิบซอง
เออ เขาให้ใช้ซ่อนปาดอันนี้พูดนี่บ่ได้เลยต้องปาดออก
ผมเลยว่า
ต้องปาดออกด้วยครับพ่อ
อย่างเทคโนโลยีอย่างเฮ็ดมากกระดอกกระเดียเนาะ
อืม
นิดหน่อยนึงว่านี่ประสิทธิภาพสูงคนนี้
ค่ะ
แรก
รุ่นดี
เนาะ
แรกแรกแรกทุกคนกับเวลาใส่เขาก็ว่าโอ้มันสีได้ปันไดมันคือหน่อยๆนึงแต่พอไปฉีดแต่ที่นี่
ครับ
ยังของพ่อเนาะใส่พริกแค่ซอนเดียวเนาะซอนเดียวยี่สิบบาท
ดี
ผมก็
ฉีดสามเทื่อป่ะพ่อ
เมื่อนั้นก็ว่าหน่อยอยู่
อืม
เพราะเอาลงน้ำแล้วการกระจายตัวการแตก
มันดีป่ะ
อนุมูลมัน
ผัก
หลายขึ้นหลายขึ้นหลายขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
สามารถเล่นน้ำเป็นถังเข้านี่สามารถ เปลี่ยนสีน้ำได้เลย
ทั้ง
อืม
ครับ
ทั้งฉีดมาทั้งทั้งยี่สิบลิตรเนาะทั้งหนึ่งเนาะ
ถังสีนั่นครับ ไม่ต้องนั่นนะเพราะมันกระจายตัวเองเปลี่ยนสีน้ำได้เลย
ใส่ไปใส่มาดินกับนุ่มน้ำได้ค่ะบัดนี้
เนี่ย
บำรุงดินน้ำได้พอ
อืม
อืม
โอ้สุดยอดเนาะ
ครับ
จะ
ชนิดนี้ลงดินก็สิเกิดประโยชน์
อืม
เกิดประโยชน์ต่อดิน
มันมันจะมีสารเขาเอิญว่ามันมีสารบำรุงดินน้ำพอแล้วก็เป็นในส่วนของฮิวมัสฮิวมิดกรดฟลูอริกแล้วก็มีอันนี้มีสาลายทะเลแล้วก็สาลายแดงแล้วก็มีธาตุ
อืม ครับ
เอ็น พี เค ธาตุหลักธาตุรองครบเลยครับ
นี่หน่อยนี่ดิ
ครับอันนี้เขาวิจัยสิบสองปีมากนะครับแล้วก็เห็ดหนึ่งก่อนเวลาสมมติเขาใส่ไปนั่นโดนพอพอสิบได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลย
อืม ครับ โอ้ผมก็งึดอยู่ดอก
งึด
ตัวช่วยเนาะ
งึดนะคะภาษาคืองึดนะ
เออ นี่หน่อยนี่ยังอยู่กระดอกกระเดียผมว่า
อืม
ถ้างึดนี่คืออะไรออนซอนเนาะ
สบสบาย
ประหลาดใจใช่ไหมอ๋ออ๋อ
ประหลาดใจประหลาดใจ
สบายสบายเลยบ่ค่ะตอนนี้
ประหลาดใจ
ประหลาดใจครับ
สบายเลยเนาะมีผู้ซอยดี
สบายเลย
อ่า
ภาษา
อืม
ภาษา
อีสานวรรณคำบอก
งึด
ครับ
ประหลาดใจนะ
ตัวช่วย
เออ
ไม่น่า
เออ
ที่ดีที่สุด
เชื่อ
ไม่น่าเชื่อเบื
เอ้ย้ผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยอ่า
อที่คนไทย
ตัวช่วยเขาได้หนึ่ง
นี
ครับสำหรับเกษตรกร
่ ทุนแรงทุนทุน
แรง
Assistant farmer yes
อืม
อืม <laughs> ทุนแรงทุนทุนเนาะ
สุดแรงสุดแรง
อ่ะ
โอ้เนาะ
โอเคค่ะ
ปุ๋ยเขาก็ใส่หน่อยลง
ดีดีดี มันสิลดการใส่ปุ๋ยลงมาหลายเติบบ่พ่อ
อืมใส่ปุ๋ยก็ใส่หน่อยลง
ค่ะ
ค่ะ
ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็บำรุงด้วย นี่แหละครับ
มีแผน
VPlanta
เย
เอาพ่อบอกเลยว่าให้เขามาซื้อ
้
ยอด
ซื้อพริก
ซื้อนะครับเด้อ
ซื้อบักเขือซื้อ
ครับ
อ่าตะไคร้บักฮุงนะครับอยู่ไหนพ่อบ้อกฮะเพิ่นติดต่อเบอร์โทรพร้อม
โอ ครับ
บ้านนี้หยังบ้านนี้หยังตำบล
เลยครับ อ่า
โอ้
หยัง
เบอร์โทรนำแน่
ย
บ้านกูชิม
มันดันบ้านกุดชิมครับ
บ้านกูชิม
อืม
บ้านกูชิมตำบล
ติดต่อได้ติดต่อซื้อพริกสวนนี่ได้ทางใดนอ
เบอร์โทรเลยครับ
ไปซื้อพริกสุดบ่
เออห้าห้าท่าน
จังสันแหละพ่อซื้อ
ห้าท่าน
โทรเลยค่ะ
VPlanta ได้บ่พ่อ
ห้าท่านผู้ส้มเพิ่นเบิ่งเพิ่นอยากซื้อเนาะ
พี่กอเกนิกครับ
เออ
พริกก็กินนี่สิ
คือคือส่งตลาดหมดแล้วบ่ได้ขาย
ตลาดกับมันได้พอขายเลย
<laughs> โอ้ตลาดก็บ่พอขายอยู่
เออ
ตลาดก็บ่พอ
เออ
เอ
ขาย
เดี๋ยวพ่อมาจะได้
อ
เออ
มาเก็บเอง
บ่ยังให้
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
เขามาสั่งเอาเลยมาเสียบเอาไปเลย
ถ้าถ้าใครสนใจก็เออติดต่อ
เออ อ๋อศูนย์แปดหนึ่งครับ
อืม
ค่ะ
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งหกหกสอง
ของคุณสุธี
ค่ะ
อืมเขาจะให้ไปถ่ายอ่ะ
สามสี่หกหนึ่ง
แกถ่ายมาให้ดู
โอเค
พ่อชัย
อืม
อันนี้แกถ่ายมา
พ่อชัย
ใช่โอเค
ให้ดูนี่
บ้านกุ
ค่ะ
ครับ
ชิม
ของเราไปคัน
นะครับขอบคุณหลาย
ขอบคุณคร
ๆ คั
บ
ครับครับเกษตรกร
รับแบ่งปันกันนะครับสุดยอดครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ อ่า
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณค่ะ